สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนครับ ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวแจมพาลุยครับผม มื้อนี้ก็ พามาปักเบ็ดหมาย คลองอีสานเขียวครับผม คลองก็จะอยู่ข้างหน้าครับ บ่าวแจมก็ได้ตัดสินใจปัก ไปในไฮ่นานะครับ พี่น้อง ก็บ่ได้ปักในคลองนะครับ บ่าวซิด มื้อนี้ก็มากับบ่าวซิดครับผม บ่าวซิดก็ อยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ พี่น้อง เพิ่นก็ได้เกาะเหยื่อขี้กระเดือนครับ บ่าวแจมก็ เกาะขี้กระเดือนแน่ครับ แมงสะดิ้งนะครับ พี่น้อง ก็มันเหลือน้อยแหละ ก็เลยเอามาเกาะให้มันเบิดไปครับ ก็หมายนี้บ่เคยมาพอเทื่อครับพี่น้อง ครั้งแรกครับ มากับบ่าวซิดครับผม ก็มาลองเบิ่งครับพี่น้องว่า หมายนี้จะมีปลาบ่ครับ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็สิขออนุญาตปักเบ็ดไปก่อนครับ มื้อนี้เบ็ดก็เตรียมมา 50 หลัง นะครับ พี่น้อง บ่าวแจมก็มาค่ำครับ มื้อนี้เลิกงานค่ำครับ ก็เลยมาปักเบ็ดค่ำครับพี่น้องครับ ไปครับ ปักเบ็ดนำบ่าวแจมครับผม อาจสิถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ มันก็ คันแท้ก็น้ำท่วมอยู่ครับนี่ครับพี่น้อง ยังมีน้ำครับผม ไปครับพี่น้องครับ ปักเบ็ดครับผม เอาครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ปักเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ค่ำมืดเลยนะครับเนาะ ก็ มีเพียงแต่ ไฟแฟลชโทรศัพท์ครับผม ตอนนี้ก็นำทางครับ ก็เอามาปักค่ำครับพี่น้อง ก็เลยปักฮอดมืดเลยครับ เอาครับพี่น้องครับ ก็ถ้ามาลุ้นมาชม เวลายามครับพี่น้อง มันจะมีแต้มบ่ครับ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขออนุญาตเมือเฮือนก่อนครับผม หากินข้าวกินน้ำจั่งออกมาเนาะครับเนาะ ไปครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับผม สำหรับหลังแรกนะครับ ก็เหยื่อหล่อน แต่ว่าบ่าวแจมเกาะไปแล้วนะครับเนาะ เอาครับ มาลุ้นมาชมนำบ่าวแจมครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ลืมแนวแขวนกล้องมาเนาะครับพี่น้อง ก็ต้องใช้มือถือครับผม ก็ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่นะครับพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันครับ ไปครับพี่น้องครับ ไปลุ้นนำกันครับ เอาครับพี่น้อง หลังนี้มีโตครับผม บ่ฮู้ว่าเป็นปลาอิหยังครับ เบ็ดจมเลยครับผม ก็ปลาหยังเนาะนี่ อยู่บ่ โอ้ ปลาค่อครับผมนี่ พี่น้อง โอ้ ไซส์งามครับผมนี่ เอาครับ แต้มแรกครับผม โอ้ ผมมีมือถือเนาะนี่ ใส่มือเดียวเนาะครับเนาะ อย่าหลุดเด้อ น้อง โอ้ย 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 ครับ เขาก่อนพี่น้อง เอาครับ แต้มแรกครับผม หมายนี่ หมานครับ หมานครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับผม ครับ เอาครับพี่น้อง แต้มที่สองกลับมาแล้วครับผม น่าจะเป็นตัวน้อยนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่ ครับ ใส่ทอดครับผม แต้มสอง ครับพี่น้อง แต้มสามกลับมาแล้วครับผม ก็ตัวน้อยส่ำกันกับแต้มสองครับนี่ ตัวก็ใหญ่ครับผม นี่ครับ สู้แต้มแรกบ่ได้ครับผม ตัวน้อยครับ เอาครับพี่น้อง หลังนี้มีโตครับผมนี่ ปลาหยังมาลุ้นกันเบิ่งครับ โอ้ ปลาค่อครับ ดิ้นแฮงเลยเนาะตัวนี้ โอ้ ตัวงามอยู่ครับผม โอ้ย ครับ แต้มสี่ครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ยามเบ็ดสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็สิยามกลับเนาะครับเนาะพี่น้อง สำหรับคืนนี้บ่าวแจมก็น่าจะยามประมาณสองรอบนะครับพี่น้อง ก็ถ้าไปลุ้นไปชมนำบ่าวแจมนะครับเนาะ เอาครับพี่น้อง ก็สิยามกลับครับผม เอาครับพี่น้อง ก็ยามกลับฮอดหลังแรกแล้วครับผม หลังแรกมีโตครับผม บ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยังครับ เห็นมันก็หกเนาะ เห็นมันดิ้นอยู่เมื่อกี้ แม่นหลุดแล้วบ่พี่น้อง โอ้ย หลุดแล้วมั้งนี่ครับ หลุดแล้ว โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ ปลาหยัง โอ้ย หญ้ามันหลายครับพี่น้องครับ ปลาก็กินดีอยู่เด้อ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่ เห็นตัวละ ตัวงามครับนี่ ขออนุญาตจับก่อน เดี๋ยวมันหลุด อ๋อ ครับ แต้มที่ 5 ครับผม เก็บก่อนครับผม เอาครับพี่น้อง ก็ได้เวลายามเบ็ดรอบสองแล้วครับผม ยามมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ตัวนี้มีโตเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไซส์น้อยครับ บ่ใหญ่ครับ ขอเก็บครับผม เอาครับพี่น้อง รอบสอง แต้มสอง เห็นโตแล้วครับผม ตัวงามเลยครับนี่ โอ้ โอ้ย โดดมาฮอดพี้เลย อ๋อ ครับ ตัวงามครับนี่ ไซส์งามๆเลยครับผม ตัวนี้ อ๋อ แต้มสอง รอบสองครับผม ตัวงามๆครับ เอาครับ เก็บครับผม เอาครับ แต้มที่สามกลับมาครับผม ปลานี่ ท่านเห็นอยู่ครับผม โอ้ ปลาค่อ โอ้ นี่ครับ แต้มสามครับผม เอาครับพี่น้อง ถัดมานะครับ หลังนี้ก็มีโตครับผม นะครับผม เห็นไหมครับ ครับ ตัวงามอยู่ครับนี่ครับพี่น้อง โอ้ พันนี่ พันกอหญ้าเนาะครับเนาะ เอาครับ แต้มที่ 4 ครับ รอบสองครับผม เอาครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็ยามสุดแล้วครับผม ก็สิยามกลับนะครับเนาะ ไปครับพี่น้องครับ ยามกลับเบิ่งครับผม เอาครับพี่น้อง ยามกลับมาก็มีโตครับพี่ แต้มที่ 5 ครับผม อันนี้ก็ใส่หน่อยแน่เนาะ เอาครับพี่น้อง หลังนี้จมครับผม อู้ ปลาหยังเนาะนี่ อยู่บ่ล่ะพี่น้อง ปลาหยังเนาะ อยู่ให้บ่าวแจมบ่ครับ อู้ อยู่ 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 ก็จะตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่นี่ อู้ หลังข้างหน้าก็ได้ยินโตครับ ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่ เอา ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ไซส์งามครับ ครับ แต้มที่ 6 ครับผม ตัวนี้เป็นบักหนวดครับผม บักหนวดน้อยเนาะครับเนาะ เอา ก็ถือว่าหมานครับผม เอาครับพี่น้อง หลังนี้ก็มีโตครับผม เห็นดิ้นอยู่ครับ อยู่บ่ล่ะ โอ้ อยู่ อยู่ครับ อยู่ หมานครับผม หมาน หมาน ขอเก็บกันครับ เอาพี่น้อง หลังนี้ก็เอาครับผม เอา เหยื่อก็สิเบิดครับนี่ ก็เหลือแต่ขี้กระเดือนใหญ่นะครับเนาะ ก็สิใส่ขี้กระเดือนใหญ่ไว้ครับผม ก็บ่ทันได้สุดอยู่ครับพู้น ยังอีกไกลอยู่ นี่ ตัวนี้ได้บักหนวดใหญ่ครับผม แต้มที่เท่าไรล่ะ จำบ่ได้แล้วครับผม นับบ่ถืกแล้วครับ ตัวนี้ถืกบักหนวดครับ อ๋อ มันพันคักเลย เอาพี่น้อง นี่ครับ ตัวงามครับผม เอาครับพี่น้อง ก็ยามกลับมาฮอดหลังแรกแล้วครับผม ก็มีโตคือเก่าครับผมนี่ ตัวนี้เป็นปลาค่อน้อยครับ ดิ้นจนสิตายแล้วนี่ น่าจะติดแต่โดนแล้วครับผม ครับผม ก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ จักโลแล้วเนาะนี่นะ ครับ ถือว่าหมานครับผม เอาหลังสุดท้ายแล้วครับผม เอาครับ ตัวนั้นก็เบิดแฮงแล้วครับ ก็บ่หลุดดอกนะครับพี่น้อง ก็ถ้ามาลุ้นกับบ่าวแจมอีก ตอนเช้านะครับเนาะ สำหรับคืนนี้ก็สิขอลาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันกับบ่าวแจมมื้ออื่นเช้าครับผม มื้อนี้ก็หมานครับผม โอ้ ได้หลายครับ หมานคักครับ หมายนี่ เข้าท่าครับ คือเขาว่าอีหลีแหละครับ ปลามันชุมเนาะครับเนาะ นะ ไปครับพี่น้อง พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผม
นะครับพี่น้อง ก็ได้เวลามากู้เบ็ดแล้วครับผม ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้านะครับ ก็มาลุ้นเบิ่งยามเช้านำบ่าวแจมครับผม นะครับ กู้มาได้สองสามหลังแล้วครับ ก็มาฮอดหลังนี้มันจมครับพี่น้องครับ บ่ฮู้ว่าปลาอิหยังมันดึงครับ จมปานนี้ ปลาน่าจะเป็นปลาไหลนะครับ พี่น้องครับ ฮะ ลองเบิ่งครับว่าอยู่บ่ หรือมันบ่อยู่ครับ โอ้ บ่อยู่แล้วครับ หลุด <laughs> ปลาหยังเนาะ เอาครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เอาครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ตายนะครับเนาะ กู้ใกล้จะสุดแล้วครับผม เพิ่งจะได้ตัวครับ เช้านี้แต้มแรกครับผม เอา ก็ถือว่า เอาครับ แต้มที่สองกลับมาแล้วครับ เช้านี้ ครับพี่น้อง ตัวนี้ยังเป็นอยู่ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวน้อยครับเนาะ มา แต้มสองครับผม เอาครับพี่น้อง หลังนี้ก็มีโตครับผม แต้มที่สามครับ ก็กู้มาใกล้จะสุดแล้วครับ ก็มา มีโตครับ เอา อยู่บ่ล่ะ โอ้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย อย่ามันหลุดครับ โอ้ ตัวนี้ตัวงามอยู่ครับ พี่น้อง ครับ แต้มที่สามครับผม ถือว่าหมานครับผม เอาครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแจมก็กู้เบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็กู้มาฮอดหลังสุดท้ายเลยครับนี่ นะครับ สำหรับหมายนะครับพี่น้อง ก็เป็นหมายทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ ก็อยู่ติดนั่นคลองอีสานเขียวนะครับเนาะ อู้ เห็นบ่ครับพี่น้อง ขาวๆ พุ้นก็เป็นรถบ่าวแจมจอดไว้ครับ ก็กู้มาแต่พุ้นนะ ก็มาฮอดนี่ครับผม สำหรับแต้มนะครับเนาะ ก็ได้สามแต้มครับผม สำหรับเช้านี้ ก็ถือว่าหมานครับ เมื่อคืนก็ได้หลายอยู่ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจมก็ ขอขอบคุณสำหรับผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวแจม ก็ขอบคุณหลายๆครับผม คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผม ก็หาอยู่หากินตามไร่ตามนานะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแจมก็สิขอลา เมือเฮือนก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ